ก็ขอกราบสวัสดี คุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับช่องบุญแปะเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น mod ทำตัวเราสามารถเอาชีวิตรอด โดยการเป้าหมายของเราคือหาเพชรในเวอร์ชัน 1.18.10 นะครับท่านผู้ชม เย้ ที่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบ มีโดลิมปัสกับวิธีแปลงร่างนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เนาะในการที่เราจะมาชีวิตรอดในวันนี้ แล้วเราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบของเรา นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมได้เลือกซีดหมู่บ้านเพื่อจะได้เอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ผมเจอแมว Yo what's up นี่ท่านผู้ชมผมได้เจอ ชาวบ้านผมกลายเป็นชาวบ้านแล้วล่ะเฮ้ย iron golem ลองนะ จะเป็นคน อุ้ยเลือดโคตรเยอะเลยดูดิโอ้เลือดโคตรเยอะเลย เลือดโคตรเยอะเลย แล้วเราก็จะเดินได้เป็นปกติ โอ้ยตีแกะแค่2 ครั้งก็ตายอ่ะมันมี damage ตั้ง5โอ้โห my god กลับไปเหมือนเดิมดีกว่า เป้าหมายของผมก็คือหาเพชร emerald แร่ทองอาหาร ถ่านแล้วก็เหล็กนะครับผมจะหาอะไรก่อนดีเราต้องใช้ทรัพยากรในนี้ ให้ได้ เฮ้ยหมีขั้วโลกเวลาแปลเป็นหมีขั้วโลกแล้ว เฮ้ยมันกัดคนอ่ะ อุ้ยอุ้ยแมวแมวแมว no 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 ไปละบาย iron golem หมีขั้วโลก โคตรอันตราย โอ้อาหาร เลือด ตัวนี้ปัก เข้าไปในบ้าน ไปมัน iron golem ต่อ โอ้ my god เห็นนั่นไหมท่านผู้ชม โย ไปละ บายบาย ในบ้านนี้อาจจะมีของ blacksmith มีกล่อง ผมเจอแร่เหล็กแล้วนะครับผมนะ ที่แช่แล้วแต่มันยังมีเหล็กที่เรายังไม่แช่แล้วก็อาหาร นิดหน่อย แล้วก็ก่อนเหล็กนอนแล้วก็pickaxe เหล็กของเด เดี๋ยว ไปก่อนไปกดไปกดไม่รอเลยเด้อ ผมต้องไปก่อนละ ผมไม่ไหว Help me ปิด ต้องทำ ที่เขาเชื่อใจเรามากที่สุด โอ้โห nice ทำลาจริงๆเรา ไปละ อูมามูชินเดอ ไปละ You look มามีการจัดก่อนนะ อุ้ยดอกไม้ด้วย thank you เรามีเหล็กมาฝาก ขอไปก่อนนะถ้าเธอได้ยิน ลุงจะไปซื้อของ มันต้องมีบ้านหลังนึงที่มันมีกล่องแล้วก็โชคดี ไหนก็ ทำไมคลิปมัน ผมจะพยายามให้คลิปมันยาวที่สุดท่านผู้ชมจะได้ดูกับผมไปนานๆฮ่าฮ่า You look บล็อกแฮมเวจูคา บ้านหลังนี้ก็น่าจะมีของ blacksmith ไม่ใช่ blacksmith blacksmith อยู่ตรง ผมจะพยายามค้นหาให้หมดนะคะท่านผู้ชม กินนมปังให้ดี คาร์โบไฮเดรตครบถ้วน กล่องอย่างนั้น เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาขโมย แปลงร่างเป็นชาวบ้าน โอ้ยป้ เคยรู้ปะ เห็นไหมโกเลมสมัยนี้เขายุคกว่าเว้ย บ้านหลังนู้นที่เราเปิดประตูไว้คือบ้านเลือดต้องเข้าไป แปลงร่างเป็นคนเลยสิ ถือดาบ อุ้ย ถ้าผมเจอปุ๊บคลิปจะจบทันที ไหนจะไหล เพชรขนมปัง ทองปั๊บปั๊บปั๊บ แสดงว่าก็